การแข่งขันสูง ถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนน่ะเราก็จะถูกคนอื่นแซงเสมอ เทคโนโลยีนี้สำคัญมาก มันมีครับ แต่ปัญหาคือเราไม่ทราบ และเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นพวก AI ต่างๆเนี่ยมันเอามาช่วยในการพัฒนาคุณภาพ เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของผู้ผลิตไทยเนี่ยให้ก้าวทันและก็อาจจะก้าวแซงได้ด้วยนะ ในระดับโลกครับ ของพรีเมียมคือมีคุณภาพที่สม่ำเสมอ มันไม่ได้แค่ผ่านอย.การที่จะคุมคุณภาพให้ได้สม่ำเสมอน่ะเทคโนโลยีต้องถึง ในงานนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า HPP คือการฆ่าเชื้อโดยใช้ความดันสูง เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะมากเลยสำหรับเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ น้ำผักที่คุณต้องการรักษาวิตามิน รู้ไหมว่าวิตามินซีเนี่ยเขาเป็นเจ้าหญิงที่อ่อนแอขนาดไหนในหมู่วิตามินเขาถือว่าเป็นเจ้าหญิงเลยนะ เพราะว่าเธอโดนลมพัดปุ๊บเธอตายเลย แต่ถ้าเป็นวิตามิน A เนี่ยลมพัดเท่าไหร่เขาก็ไม่ตายนะเขาถืออย่างวิตามินซีวิตามินอะไรที่มันเปราะบางมากๆเนี่ยโดนความร้อนนิดนึงเขาสลายเลยเนี่ย HPP เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีตัวเลือกของเขาได้เลย บางเทคโนโลยีผู้ผลิตนำเสนอสู่ตลาด Freeze Dry Fruit and Vegetable เทคโนโลยี Freeze Dry เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีการทำแห้งโดยให้ความร้อนใต้สภาวะสุญญากาศ มันจะรักษาวิตามินได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นของที่อยู่ในลักษณะของแห้ง เรานำเทคโนโลยีมาหลายมุมมอง แล้วก็มาจากหลายแหล่งเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเลือกใช้ได้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะลงทุน แล้วมาเจอกับผมพร้อมเทคโนโลยีนักวิจัยและผู้ประกอบการต่างๆนะครับในงาน FoodX Business of Food Forum Premiumization Day ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ